ล้างความเชื่อผิดๆเรื่องเงิน ตอนที่หนึ่ง หลายคนมักไม่เชื่อว่าปัญหาการเงินในชีวิตส่วนใหญ่มาจากทัศนคติที่ฝังรากลึกจากจิตใต้สำนึก หากเราไม่แก้ต้นตอไม่จัดระเบียบชีวิตใหม่ การแก้ปัญหาทางด้านการเงินก็ไร้ผลอย่างแน่นอน ทัศนคติด้านลบ เราต้องทำงานเพื่อแลกเงิน ทำไมถึงผิด ความเชื่อที่เราปลูกฝังไว้ตั้งแต่เล็กๆ บอกว่าการทำงานต้องขยันเท่านั้น ความขยันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ทำงานเพื่อเงิน เจตนาถูกแต่คำพูดผิด การย้ำว่าคนเราต้องทำงานเพื่อแลกเงิน เป็นการฝังทัศนคติที่ผิดลงในจิตใต้สำนึกของเด็กคนนั้น ทัศนคติที่ผิดที่เขาได้รับรู้คือ หนึ่ง คนเราทำงานเพื่อเงินไม่ใช่เพื่อความสะดวก ดังนั้นเมื่อเด็กโตขึ้น เขาจะทำงานเพื่อเงินเท่านั้น โดยไม่สนใจคุณค่าของงาน หรือ สอง การทำงานเป็นเรื่องน่าเบื่อ เนื่องจากทำงานเพื่อแลกเงิน ทำงานเพื่อแลกเงินเท่ากับไม่มีความปกติสุขในงานนั้นเลย หรือข้อสาม ปลูกฝังทัศนคติให้คนเป็นทาสของเงิน ไม่ใช่นายของเงิน เพราะเราทำงานเพื่อแลกเงินอย่างเดียว ความคิดสร้างสรรค์มักจะไม่เกิดขึ้น จะตกเป็นทาสวงจร ทำงานเพื่อเงินคือคิดแบบลูกจ้างในทันที ส่วนคำสอนที่ฝังหัวว่าทำงานหนักเพื่อเงิน สร้างข้อเสียมหัศจรรย์ให้เรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยคือ เด็กจะเชื่อไปแล้ว ว่างานเท่ากับยาก หนักเหนื่อย ถึงจะได้เงินมาแต่ละที จิตใต้สำนึกมีความเชื่อด้านลบ ก็จะดึงดูดแต่งานลักษณะที่ตามความเชื่อหนักเท่ากับยาก เหนื่อยกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท เด็กจะคิดติดกรอบเสมอว่างานที่ได้เงินไม่มีทางได้มาง่ายๆ เป็นการปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเงินรูปแบบใหม่ ที่สะดวกรวดเร็วและไม่จำเป็นต้องเหนื่อยยากแสนสาหัสเสมอไป ทางแก้ทัศนคติด้านลบ เราต้องทำงานเพื่อแลกเงิน เปลี่ยนความเชื่อเสียใหม่ค่ะ จากเราทำงานเพื่อแลกเงิน ซึ่งเป็นทัศนคติลูกจ้างตลอดชาติ มาเป็นเราทำงานเพื่อสร้างสรรค์คุณค่าให้กับตัวเอง เป็นค่าตอบแทนต่อสติปัญญาความสามารถและความทุ่มเทของเรา ซึ่งเป็นทัศนคติของผู้มั่งคั่งแทนที่เราจะต้องทำงานหนักเพื่อเงินมาเป็นเราต้องขยันสร้างฐานะพบกับครูตูนได้ในคลิปถัดไป